สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันกับครัวอีสานคือเก่านะคะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูอาหารอีสานง่ายๆนะคะอยู่บ้านถ้าเป็นหน้าหน่อไม้ก็สิกินดู๋ที่สุดนะคะแต่ว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งหน่อไม้เฮาหน่อไม้สดนี่มันราคาค่อนข้างแพงนะคะแต่ว่าก็พอหากินได้อยู่บ้านนี่พอดีว่าอ่ามีหน่อไม้เกิดนะคะมาหน่อหนึ่งแม่เพิ่นก็ต้มให้มื้อนี้ก็เลยสิเอามาแกงนะคะหน่อไม้มันน้อยส่วนหนึ่งเพิ่นแบ่งไปหมกนะคะแกงมื้อนี้เราก็เลยสิแกงแบบแกงเปรอะนะคะก็คือหน่อไม้นี่ก็แค่เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เป็นองค์ประกอบหลักเราก็สิเอิ้นเป็นแกงเปรอะหน่อไม้นะคะหลักๆก็คือสิมีนี่ค่ะหน่อไม้ต้มสุกแล้วนะคะต้มจนจืดเนาะค่ะอันนี้เป็นเห็ดเห็ดขอนเด้อค่ะนี่เห็ดขอนเกิดอยู่ขอนบ้านเฮาเองนะคะอยู่ในสวนค่อนข้างแก่ละค่ะแต่ว่าก็ยังกินได้อยู่นะคะแล้วก็สิมีนี่ค่ะบักอือบักอือหรือบักฟักทองนะคะทั้งภาษากลางเพิ่นเอิ้นฟักทองถ้าผู้ใดมีบวบก็ใส่บวบได้นะคะหอมแล้วก็มันหวานนำนะคะอ่าอันนี้เป็นใบใบแมงลักค่ะหรือว่าผักอีตูลาวอันนี้เป็นผักขานะคะหรือชะอมแล้วก็หัวซิงไคค่ะหรือตะไคร้อันนี้เป็นข้าวเบือนะคะข้าวเบือก็คือการเอาข้าวสารข้าวเหนียวมาแช่น้ำไว้นะคะเดี๋ยวเราสิเอาไปตำอ่าส่วนประกอบของข้าวเบียนี่มันก็สิมีนี่ค่ะเราสิตำใส่รวมกันนะคะก็คือพริกอันนี้เป็นพริกเขือนะคะเป็นพริกเขือบ้านเฮาหรือภาษากลางเพิ่นเอิ้นพริกกะเหรี่ยงพริกอิหยังก็ว่าไปอันนี้กระเทียมนะคะนี่กระเทียมแล้วก็ผักบัวนะคะหอมแดงจ้ะเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะส่วนที่สำคัญขาดบ่ได้ค่ะลืมไปเลยนี่น้ำยานางนะคะคั้นแล้วใหม่ๆนะคะยองเองกับมือนะคะส่วนผสมที่เราสิตำรวมกับข้าวเบียนะคะก็คือมีข้าวสารแช่น้ำนะคะเขาเอิ้นว่าข้าวเบียภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวเบียนะคะแล้วก็เราตำพอให้มันแหลกจักนิดหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เราตั้งน้ำยานางไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราฟ้าวตำข้าวเบียให้มันแล้วเอาไปใส่หม้อก่อนเดี๋ยวถ้าหม้อร้อนแล้วเอาไปใส่แล้วถ้าบ่ละลายลางคนตอนข้าวเบียนี่ค่ะเพิ่นใส่เพิ่นก็คือสิใส่ก่อนใส่ตอนน้ำยานางมันบ่ทันร้อนถ้าแม่นเราใส่ทีหลังหม้อร้อนแล้วเราก็เอาน้ำเปล่าเนาะค่ะคนๆให้เขาละลายนิดหนึ่งคือจั่งแป้งข้าวเปียกนี่ค่ะเราจั่งใส่ก็ได้เราสิบ่ได้ตำละเอียดคือจั่งแป้งข้าวเหนียวเด้อค่ะที่กินอยู่กรุงเทพนะคะเวลาเขาตามร้านเขาเฮ็ดขายอะส่วนหลายเขาสิบ่ได้เอาข้าวเหนียวมาตำแบบนี้นะคะเขาสิใช้แป้งข้าวเหนียวอันนั้นก็ได้คือกันค่ะถ้าผู้ใดบ่มีข้าวสารเหนียวมาเฮ็ดข้าวเบียแบบนี้ก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะแต่ว่าอันนั้นมันก็คือสิแบบว่า มัน มัน มันก็สิอันนั้นนะคะ มันก็สิละเอียด แต่ว่าความ ความข้าวเบียร์ของบ้านเฮาน่ะเนาะ ความข้าวเบียร์ของบ้านเฮามันก็สิว่าแบบว่ายังเป็นเม็ดข้าว เป็นเม็ดหยาบๆอยู่ค่ะ มันก็สิบ่ได้แหลกปานใดเนาะ โอเค เราก็สิตำประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ได้แหลกคักเด้ บาดนี้ก็ใส่พริกหอมกระเทียมนะคะ ลงไป ก็บุบๆ แค่บุบๆนะคะ บุบๆ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ใส่เป็นลูกโดดก็มาบุบแบบนี้เลยก็ได้ กลิ่นพริกก็สิออกหลายกว่ากันค่ะ เราก็บ่ต้องใส่พริกหลายเนาะ บางคนเพิ่นมักกัดเป็นคำๆ เพิ่นก็ใส่เป็นลูกโดดเอาค่ะ นะคะ บุบส่ำนี้ล่ะพอแล้ว นี่ นี่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำยานางของเราค่ะ ถือว่าแบบข้นมากๆนะคะ ก็ใส่ข้าวเบียร์ลงไปเลยค่ะ บางคนก็สิใส่ก่อน บางคนก็สิใส่หลังเนาะค่ะ ถ้าใส่หลังมันเป็นแบบว่า ถ้าน้ำมันร้อนๆ เราเอาข้าวเบียร์ไปใส่ เราต้องละลายนะคะ ถ้าบ่ละลายนี่มันสิจับกันเป็นก้อนค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกระทุบพอบุบๆนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ต่อไปเป็นเห็ดนะคะ เห็ดขอนนะคะ เห็ดขอนหรือเห็ดตอนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วต้มจักคราวนึงนะคะ น้ำอุจุเด้อค่ะ มื้อนี้น้ำอุจุ บางคนก็สิสงสัยเนาะค่ะ แกงหน่อไม้นี่ปรุงอิหยังแหน่ เอ่อ อยู่บ้านนะคะ โดยส่วนมากความนัวก็สิมาจากเกลือ ปลาแดก แล้วก็ถ้าบ่พอใจก็เติมน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ น้ำปลานี้แล้วแต่ไผสิใส่บ่ใส่นะคะ โดยส่วนใหญ่อยู่บ้านนี่ก็บ่ค่อยใส่นะคะ แล้วแต่ไผมักไผบ่มักนะคะ ส่ำนั้นแกงหน่อไม้บ้านเราบ่ได้มีอิหยังหลายนะคะ นี่พอเห็ดเขายุบโตลงไปแล้วนะคะ เราก็สิใส่หมากอื้อนะคะ หรือหมากฟักทองลงไปเลย นี่ค่ะ ต้มจักคราวหนึ่งให้เนื้อบักอื้อสุก เราค่อยมาปรุงนะคะ นี่พอดีเลยค่ะ เนื้อน้ำบ่อุจุนะคะ อุจุ แกงเปอะ แกงหน่อไม้ใส่น้ำอุจุนะคะ นี่ค่ะ เราต้ม โอ้ย ฟกอกอกค่ะพี่น้อง ฟดอกอก ต้มมาได้ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะคะ บักอื้อเราก็สุกแล้วเนี่ยค่ะ เห็นบ่ บักอื้อจาก จากแบบ นี่มันก็สิเปลี่ยนสีแล้วค่ะ แล้วเราสิทำการปรุงเลยนะคะ น้ำเหนียวตุ้ยตุ้ยค่ะ น้ำข้าวเบียร์ เกลือเนาะค่ะ จักหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ปลาแดกเด้อค่ะพี่น้อง จักทัพพีหนึ่ง ปลาแดกแม่ใหญ่ข้อยเองนะคะ หมักเอง เชื่อถือได้ปลอดภัยนะคะ กินมาตั้งแต่น้อย ตอนนี้แม่ใหญ่ข้อยก็อายุแปดสิบสามแล้วนะคะ ชูรสจักน้อยหนึ่งเนาะค่ะ หรือผู้ใดมักหลายก็กว่าหันก็ใส่หลายกว่าหันนะคะ แล้วแต่ความต้องการของพี่น้องเลยจ้ะ พอใจแบบใดปรุงแบบนั้นนะคะ หลักๆก็คือสิมีแค่สามอย่างแค่นั้นค่ะ ถ้าผู้ใดมักความนัวจากน้ำปลาก็เติมน้ำปลาได้เนาะค่ะ บ่ว่ากัน นี่เราสิทำการซิมนะคะ จักหน่อย อุ้ย ข้นค่ะค่ะ หอม หอมปลาแดกมาก อืม บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเลยจ้ะพี่น้อง นี่ละ นี่ละ ความฟินของอีสานบ้านเฮานะคะ บางคนถ้าบ่มักอันนี้ค่ะ ก็บ่ใส่ก็ได้เนาะ ถ้าเดี๋ยวถ้าไข่มดแดงออกนะคะ เอ่อ ปีกายนี้มีคลิปแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงไว้ เดี๋ยวสิแปะลิงก์ให้เทิงๆนะคะ เป็นการ์ดหรือเป็นอิหยังก็แล้วแต่ให้เทิงๆ แปะลิงก์ให้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ เอ่อ ปีนี้ไข่มดแดงกำลังออกนะคะ ใกล้สิฮอดฤดูกาลไข่มดแดงแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ หน่อไม้ตามฤดูกาลก็กำลังออก อันนี้ผัก แมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตูลาวบ้านเฮานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักขานะคะ ผักขา ผักขาหรือใบชะอมใส่ลงไปขั้นตอนสุดท้ายก่อนสิปรุงหม้อนะคะ คมๆเข้าลงไป อู้ย ฟินค่ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้าน คิดฮอดฝีมือแกงหน่อไม้ของอีแม่เนาะ ฟ้าวกลับมากินนะคะ สงกรานต์ เออ สงกรานต์นี่พอดีเลย หน่อไม้ก็กำลังออกเนาะค่ะ หน่อไม้ฤดูกาลแรก เพราะว่าตอนนี้บ้านเฮาฝนตกไปสองรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อไม้ก็สิออก ทยอยออกหลายๆ ไข่มดแดงก็สิออกคือกัน หน้าแล้งบ่อึดแนวกินค่ะ อีสาน ไผว่าอีสานแล้ง อ้อม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ โอ้ย บางคนเพิ่นก็สิแกงหน่อไม้ใส่ผักหยัง ผักกะแยง อ๋อค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง แต่ว่า <laughs> ข้อยบ่ปรารถนาบ่พึงใจกับกินผักกะแยงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเรือนข้อยนี่ เรือนข้อยนี่มีแต่พ่อคนเดียวนะคะ กินผักกะแยง เราก็เลยบ่ใส่กันนะคะ ก็เลยบ่กินบ่ใส่ ถ้าเพิ่นกินก็กินสดไปเลยนะคะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดเตา ปิดเตา โอ้ย แกงหน่อไม้ หอมฮวยฮวย หอมผักขาก็หอม หอมผักอีตู่ก็หอมค่ะ โอ้ย หอมปลาแดกแม่ใหญ่ข้อยพร้อม เรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดขอน ใส่ อ่า บักอือนะคะ บักอือ แกงหน่อไม้เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ กินข้าวนำกันเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผัก โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แกงหน่อไม้น้ำอุจุนะคะ มื้อนี้เป็นแกงเปรอะ ไปค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะค่ะ ถ้ามัก ถ้ามัก เอ่อ การทำอาหารนะคะ ทั้งอีสานทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารกลาง อาหารใต้ อาหารหมดซุสิ่งซุอย่างล่ะค่ะ ของครัวอีสานนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตามให้ เอ่อ ครัวอีสานของเฮาแหน่เด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้า มื้อนี้ไปแล้วค่ะ กินข้าวนำกันแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะพี่น้องไปจ้า